มาหาใครครับ
คุณปั่นป่วนปฏิภาณหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ในรูปนี้ใช่คุณหรือเปล่า
ผมเอง
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญตัวไปคุยที่สน.หน่อย
เชิญหรือจับ
เชิญ
พี่เป็นใคร
เจ้าหน้าที่
มีบัตรปะ แล้วหมายอ่ะ
ไม่มี พี่แค่มาเชิญตัว
ไม่ไปได้ปะ
ไม่น่าได้
เอ้าไหนว่าเชิญ
ก็ใช่
งั้นขอโทรศัพท์แป๊บ
สายด่วนยุติธรรม สวัสดีค่ะ For English or other language.
สวัสดีค่ะ สายด่วนกระทรวงยุติธรรมค่ะ
พี่ครับมีคนมาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่เชิญตัวผมไปสอนอ ผมต้องไปไหมครับ
ถ้าหากเจ้าหน้าที่ไม่มีหมาย หรือไม่ได้นำหมายมา เราสามารถปฏิเสธได้ค่ะ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการขัดขืนการจับกุมนะคะ ในกรณีควบคุมตัวหรือกระทำด้วยประการอื่นใดในทำนองเดียวกัน อันเป็นการจำกัดเสรีภาพในร่างกายของบุคคล เจ้าหน้าที่ต้องบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวนค่ะ
เดี๋ยวพี่คุยกับเขาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คุยกับพี่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพหน่อยครับ
เฮ้ย ไม่คุย
งั้นผมไม้ไป ขอบคุณครับ เอางี้ พี่เปิดกล้องได้ไหม
ไม่ต้องเปิดหรอก พี่แค่มาเชิญ เฮ้ย
ผมจะบอกว่าพี่ทำ
เฮ้ย พี่ไม่ได้ทำ
มีหลักฐานเปล่าบอกแล้วให้เปิดกล้อง
เฮ้ย เอ็งเล่นขนาดนี้เลยวะ
แค่ซอสมะเขือเทศพี่ยังตกใจขนาดนี้
มึงจะเล่นมากไปแล้วนะ
ปืนเหรอพี่
เออ
แหมมาแค่นี้ต้องพกปืนมาด้วย
พี่ก็เสี่ยงนะเว้ย
ไม่เสี่ยงพี่ผมคนดี
ช่างเมย์จัดการต่อที ผมไม่ไหวแล้ว
ดูดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
เมย์อยากจะขอเชิญคุณไปคุยต่อที่สน.หน่อยค่ะ
ก็แค่เนี้ย
ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 ในการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่รัฐผู้รับผิดชอบต้องบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่อง ในขณะจับและควบคุมจนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวน หรือปล่อยตัวบุคคลดังกล่าวไป
สิทธิและเสรีภาพเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนต้องร่วมกันปกป้อง